ก็ขอสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นกงเกมอะไรนะครับ เราก็จะมาฟังเพลงลิ้นติดไฟนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มในสามสองหนึ่งโอ้เสียงบีบแต่
เฮ้ยพี่ครับเอ่อที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหมเออใช่
ใช่ใช่
ทำไมจ้างผมได้ไหมจ้างมึงคือผม
ผมลองพูดไปแล้ว ใช้ได้เถอะ
ไม่มีงานทำอ่ะพี่น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอโอเคยังไม่เล่นหมีและหยีเล่นหอยสนังหลีไข่หอยและยังไม่ไข่มีงานนัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันทหมอชิดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูหรือจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแล้วเอาไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกปึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกกินทั้งฟันชาฟาดผัดฟักกินฟาดฟัดใช้พากันไว้โด
ผมฟังแล้วแต่ผมฟังไม่จบ เกม นี่กันไว้กันไว้เรียนไว้ไม่ใส่หลีแย่นัดมอหลีแก้สีแก้สีมี พอ โด แจ้งคนดู
มีไหมนี่ ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงร้อยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชีชูสีชายหลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหลายหายเห็นหีบหีบหนีหายมาหาหมูเห็นหูหมาหูมานาหูมีหูมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย
ขอโทษกับต้นฉบับด้วยนะครับ
ประมาณนี้พี่เช็ดโดเออก็ดีนะแต่ว่า
เชโด
คืออย่างนี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะอ๋อถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณาโอเค
พูดทำไม เออ
Gotta be the one with the bullet มาดูมาดู like a suit like a noodle ah she sells seashells on the seashore but I saw like a sea now gotta see more Peter Piper pick up pick up pick up pepper and uh flick plucker flick plucker sun but plucker flick until flick plucker comes out basic โดยตานี้เหี่ยวเหี่ยวหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
เบสิก
basic ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
เบสิก
พี่ basic ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำพี่ basic โอเคอลีเฮียไอเฮียหลีเอออลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็สูเผ็กเดี๋ยวก็ดูเด็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดกูเก็ตจับที่คู่เบ็ดภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดหวังโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเป็นไรครับนึงนะครับน้องๆโอเคป่ะ
วันนี้มีสองคลิปนะครับเพลง มาผมไม่สปอย
ไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกโอ้โหพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกแก่พลามไวไปเล่นในชิ่งมันก็สนุกปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกข้าวพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไป
ไฟ
ลิ้นติดไฟไฟมันชกชอบพลามไวไปลิ้นในชิ่งโอเคน้องพี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูนิดได้ปะน้องพร้อมแค่ไหนทำงานพร้อมบุกผมเขาจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดแฟนในปากก็พร้อมสุดร้อนสุดร้อนงานร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีหนี้จะนั้นก็พร้อมเดินยังไม่ฉุดมาจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์มันดุไม่ใช่สิบแปดโมงแปดเชื่อเหอะจ้างเลยเขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้จะกลับไปหายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยให้มันซากเลยทั้งหมดมันกว้างเลยพี่
ไฟ ขอโทษกับเสียงข้างนอกเลยนะ เมื่อกี้ผมก็มีเสียง มันเป็นเสียงผมเอง วันนี้มีสามคลิปผมพูดเถอะ ตอนกลางคืนมีเกมฟรีไฟนะครับ
จ้างเลยจ้างเลยกดดันกูจังจ้างเลยจ้างเลยน้องจ้างเถอะโอ้โหนะ
เจอกัน
กดดันสัตว์
ก็เถอะสัส
เอ่อ อ่ะ เซ็นตรงนี้ โอ้ยขอบคุณครับ อ่ะตรงนี้ด้วย ได้ครับ อ่ะมาเริ่มงานวันจันทร์ เออเรื่องนั้นนะพี่ ผมเป็นวันอังคารได้ไหม อ่ะทำไม คือลิ้นผม พ่นไวไปลิ้นติดไฟ ไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟ ไฟมันชกแค่พามไวไปลิ้นในชิงมันก็สนุกเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคาม เดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับ กลับบ้านไปไปโรงพยาบาลพี่
ดีมองกล่องนี้แจกฟรี ให้ฟรี เอาไปเลยฟรีฟรี
โอเค จบแล้ว บ๊ายบาย
วันเด็กปีนี้อย่าลืมรับดีมองฟรีคนละกล่องที่ร้าน